สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาค่ะมากินข้าวเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแกงไก่ใส่หัวปีเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทอดนกกระทาเอ่อโรยกระเทียมค่ะ อันนี้ก็แจ่วถ้วยเก่าละค่ะ <laughs> อันนี้ก็ไข่ต้มค่ะ ผักสลัดค่ะ
Canino.
ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ได้หัวปีเนาะค่ะ
Martino.
เป็นหัวปีของอิตาลีล่ะค่ะ เป็นหมู่เพิ่นให้มาเพอปู่เพิ่นก็คือเพิ่นบ่กินอยู่นี่เพิ่นจะบ่กินหัวปีเนาะค่ะ แต่ว่าคนไทยกินหมดแล้วค่ะ เพราะว่าแซ่บค่ะอยู่ร้านจีนนี่แพงขนาดเด้ค่ะ
Ma Martino.
มากิน <laughs> เอาลูกอะ
อืมอืมอืม
อืม
Io mangio uccello, mamma.
ค่ะ
ครับ
อืมเอาเลยค่ะ
Che lungo Teo?
Uccello.
Quello più grande?
Ha fatto solo due?
Eh, come questo qua?
แซ่บค่ะแซ่บแกงใส่ไก่ใส่เอ่อปลาแดกบ้านเฮาล่ะค่ะ แกงแบบอีสาน
Guarda, il moto l'ha che ho preso, eh?
No, come questo aspetta?
อืม
Vado io?
อืมมันจำหมดเลย
È piccante?
อืมอืมปอ
Quello dopo sentiamo.
ปอ
Eh, un pezzo. Eh.
แซ่บลูก
Dai, P D.
อืม
Cap.
มามามีเห็ดให้
Con Pucca.
ครับผมเอาลูกอ่ะนี่อันนี้แซ่บอืม
Cioè, buono.
แซ่บไหม
Cioè, sì.
อืมเอาเอาลูก
Credo che c'è qualche ossicino dentro, eh.
อืม
C'è qualche ossicino piccolo.
อืมอืม
Sentiamo.
อืม
Ah, eh.
อืม อืมอืมอืม
Mm? No, è uno guarda. Eh,
อืม
Una grande eh, giallo.
อืม
Aperitivo?
อืม
Mm?
ไก่อืม
Eh, banano dov'è?
นี่เด้เลยแกงหัวปีเพิ่นบ่เคยกินจักเที่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเนาะค่ะอันนั้น
Cap.
ครั้งแรกที่เพิ่นกินค่ะ ตั้งแต่สาวอุ้มมาอยู่อิตาลีเนาะค่ะก็เป็นครั้งแรกคือกันค่ะที่กิน
Ci trovo.
อืมแซ่บค่ะ
Mm.
แซ่บลูก
Buono.
อืม
Certo. Mm.
แซ่บไหม
Buono. Mm.
อืม
No?
Addirittura.
อืมอืม บลากัดอืมอืมอืม
Non riesco a masticare bene.
อืม มองไม่เห็นให้ อืม เอาลูกอ่ะ นี่
Mm.
อืมบ่ดูหรอกบ่ดู อ่ะ กินเลย เอาไข่ไหมลูก อืมไข่ อืม
Piace il croc?
อืม
Mm.
อืม
No? No, se ci piace però non me la vado io.
อืม กัดเลยลูก อืมลูกแซ่บแซ่บ มองมองนี่แซ่บ
Mm.
Mm.
เนื้อเนื้อไหมครับ
Mm.
แซ่บค่ะ อิตาลีนี่อากาศร้อนแล้วเด้อค่ะ อากาศร้อนเมื่อวานนี่ยี่สิบแปดองศาเนาะค่ะ แล้วก็มื้ออื่น Domani trenta gradi เนาะ
Mm.
การดูมื้ออื่นน่าจะสามสิบองศาค่ะร้อนค่ะร้อนแบบร้อนแห้งๆไหมค่ะ อิตาลี
Ah. Cavolo.
อืม
trenta gradi fa molto caldo.
Form. Form.
อืม อืมอืมก็อร่อย
Mm-hmm.
Mm.
อืม อร่อยอืมไปหายมั้ง
Mm.
อืม
Mm.
อืมอืม
Mm-hmm.
อยากกินเองค่ะบักลา
Lo vicino.
อืม
Un po' di osso.
เอามาเลยอืม
E questo è l'osso di questo? Qui, che ti ho lasciato.
No, vabbè.
อืมอืมกัดเลยลูกอืมปากกัดเลย
Eh, va bene, vuoi. Guarda. No, vuoi? Va bene. Un po' lascio di moscia, eh, poi.
อืม
Mm, è buono.
No, ti ho lasciato un osso qui.
No, vuoi però. Vuoi questo pezzo qui, Matteo? Eh?
Mm-hmm.
Questo è morbido, vuoi?
Eh.
Questo è più il petto, questo è morbido.
Il petto che cos'è?
Qua vuoi questo? La carne lì. Vuoi questa? No?
เห็นไหมลูก
Mm. Mm.
อืม
Mm.
<laughs>
Mm.
สาวอุ้มก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ มาถึงเมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีอาหารไทยกินจั่งซี้แหมค่ะ อาหารอีสานอาหารไทยที่แบบว่าไปไสก็ต้องกินเนาะค่ะ เพราะว่าขาดบ่ได้เลยก็คืออาหารไทยบ้านเรา กะอิตาลีนี่ก็จะเป็นเมืองเป็นประเทศที่เจริญอาหารเด้อค่ะ เอ่อ บ่ว่าจะเป็นพวกผักพวกผลไม้จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็มีคือจั่งบ้านเราเลยเดะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออากาศเนาะค่ะ อากาศอิตาลีนี่จะค่อนข้างร้อน เวลาหน้าร้อนนี่ก็คือร้อนคือจั่งบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อพี่ๆคนไทยเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาอยู่นี่แล้วเพิ่นก็ปลูกผักเนาะค่ะ ปลูกผักปลูกแบบว่าเอ่อพวกผักไอ้ใบกะเพราผักอีตู่แล้วก็มีบักหุ่งด้วยค่ะ ทางใต้ก็จะมีพี่คนไทยเพิ่นปลูกเป็นแบบว่าพวกบักหุ่งตะไคร้มีทุกอย่างค่ะ บักพริกจั่งซี้แหมค่ะ ปลูกเป็นสวนๆเลยไหมค่ะ เพิ่นก็จัดส่งเนาะค่ะ ตามอิตาลี ไคอยู่ค่ะ คือแบบว่ามีกินตลอดปี แต่ว่าเอ่อสาวอุ้มก็บ่ได้สั่งเอ่อไกลดอกค่ะก็สั่งใกล้ๆที่เพิ่นส่วนหลายก็จะสั่งที่เพิ่นปลูกบักพริกเนาะค่ะพริกเอ่อพริกแดงพริกชี้ฟ้าบ้านเราพริกแดงจินดาก็ว่าไปเนาะค่ะก็จะมีบักเขือแล้วก็พวกเอ่อใบกะเพราผักอีตู่ไปจั่งซั้นแหมค่ะจะสั่งแบบจั่งซั้นเนาะค่ะแล้วก็พวกตะไคร้จั่งซี้แหมค่ะ <laughs> แล้วเพิ่นก็ขายถูกนำค่ะ เพิ่นขายบ่แพงเลยค่ะ เพิ่นขายราคาแบบเป็นกันเองเนาะค่ะ พี่คนไทยอยู่นี่ <laughs> แล้วก็พวกผักผลไม้ของอิตาลีหลายค่ะ มีกินแบบตลอดเอ่อตลอดปีเลยค่ะ เอ่อแล้วก็พวกผลไม้ตามข้างทางซี้ก็เราสามารถเก็บกินได้แบบเอ่อเพิ่นก็เป็นของเอ่อสาธารณะแหมค่ะ สามารถเก็บกินได้ทุกคนจั่งซี้แหมค่ะก็ดีอยู่ค่ะ แล้วก็พวกผัก พวกผักพวกหน่อไม้พวกเอ่อเหมือนผักบ้านเราก็ไปเก็บในป่าจั่งซี้แหมค่ะ มีให้เก็บกินอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าหม้องที่สาวอุ้มอยู่ก็จะไกลเนาะค่ะ ไกลจากเอ่อทางป่าทางป่าพวกป่าพวกดงจั่งซี้แหมค่ะ ที่ไปหาพวกผักเอ่อพวกผักพวกหน่อไม้แต่ว่าก็จะมีพี่คนไทยเป็นหมู่กันล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปหาทุกอาทิตย์เนาะค่ะ ไปเอาทุกอาทิตย์ <laughs>
<laughs>
แซ่บบ่ลูก โอ้ย เดี๋ยวสาวอุ้มขอตัวก่อนเนาะค่ะเอ่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวคือเก่าเนาะค่ะสาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะค่ะที่เขามารับชมที่เขามาติดตามกันต้องขอขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ